อะไรบ้างครับที่สมองมนุษย์มีแต่สมองคอมพิวเตอร์หรือสมองกลยังไม่มี
ไม่อยากจะเรียกคอมพิวเตอร์ว่าสมองด้วยซ้ำไปครับ เพราะว่าขีดความสามารถยังห่างจากสมองมนุษย์
โอ้ยังห่างมาก
แล้วคอมพิวเตอร์ที่แพงที่สุดในโลกนี่เขาก็บอกว่าขีดความสามารถเท่ากับมนุษย์ไม่ถึงหนึ่งปีเท่านั้นเองนะครับ ยังรวบรวมประสบการณ์กับเก็บความรู้สึกต่างๆไว้ยังได้ไม่ครบถ้วน
โอ้ครับครับ
นะครับ คอมพิวเตอร์จริงๆแล้วถ้าหากว่าไม่มีชุดคำสั่งหรือเรียกว่าซอฟต์แวร์นี่นะครับ มันก็คือเศษเหล็ก
อืม
ทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
หรือว่าถ้าซอฟต์แวร์มีคำสั่งซึ่งผิดพลาดคำนวณผิด มันก็เกิดภัยกับผู้ใช้ได้
อืม
แต่ถ้าพูดถึงความสามารถของคอมพิวเตอร์โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย สิ่งซึ่งคอมพิวเตอร์ถนัดที่สุดก็คือการทำงานที่ซ้ำซากนะครับ
ทำงานซ้ำซาก
ยิ่งซ้ำซากเท่าไหร่ ก็ยังทำงานเสมอต้นเสมอปลายแม่นยำตลอด
เป็นเพราะว่ามันไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึกหรือเปล่ามันเลยทำซ้ำซากได้ดี
ใช่ครับ เพราะว่ามันทำงานด้วยไฟฟ้า
อืม
นะครับ เราก็ปล่อยให้ทำงานอยู่ได้ตลอดเวลา
ครับแล้วถ้าจะเทียบกันทั้งทีเนี่ยอาจารย์ต่ออีกหน่อยได้ไหมครับว่าอะไรที่คิดว่าสมองมีแต่คอมพิวเตอร์ยังขาดอยู่เยอะเลย
สิ่งซึ่งเรียกว่าสติปัญญานะครับ คิดว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยยังห่างไกลถึงขั้นที่จะเรียกว่ามีสติปัญญา คือเก็บประสบการณ์ไว้ เก็บสิ่งซึ่งเรียนรู้ไว้สำหรับใช้งานในการตัดสินใจในการทำงานครั้งหน้า โดยอัตโนมัตินะครับ
ครับ ตอนนี้เห็นว่าคอมพิวเตอร์นั้นมีระบบเรียนรู้แล้วไม่ใช่หรือครับที่เขาจะเรียนรู้ด้วยตัวของเขาเองมันเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ ก็คอมพิวเตอร์ซึ่งนำหน้าที่สุดนี่นะครับ ก็มีผู้เขียนโปรแกรมให้เรียนรู้ที่เก่งมากๆเลย แต่ว่าเรียนเรื่องเดียวนะครับ เช่นเล่นหมากรุก ก็แข่งกับ master ที่เก่งๆทั้งหลาย แล้วก็จดจำวิธีการเล่นของคู่แข่ง
ไปจดจำวิธีการเล่นคู่แข่งแล้วพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ววันหลังเจอคู่แข่งที่เก่งอย่างนั้นเนี่ยเขาก็สามารถจะสู้ได้ละ
ใช่ครับ
อ๋ออันนั้นไม่ต้องมีคนเปลี่ยนโปรแกรมเขาเขา
แต่คนเขียนโปรแกรมต้องเขียนโปรแกรมในลักษณะที่ว่ามันรู้วิธีจดจำ มันเรียนได้นะครับ
อ่า ถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้ต่อไปในอนาคตเป็นไปได้ไหมครับว่าคอมพิวเตอร์นั้นอาจจะค่อยๆเรียนรู้มากขึ้นมากขึ้นเหมือนกับสมองคนจนกระทั่งไล่ทันสมองคนเป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าเป็นไปในในแต่ละเรื่องอย่างยกตัวอย่างอาจารย์ขับรถเกียร์อัตโนมัติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รถบางคันนี้นะครับ เวลาเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติขึ้นเขาลงเขาทางทางชื้นนะครับ ฝนตก เขามีระบบควบคุมโดยการเรียนรู้จากสภาพถนนที่
อืม
เคยขับมาแล้ว ทำให้เปลี่ยนเกียร์ถูกจังหวะ ทั้งๆที่ไม่ควรจะเปลี่ยนในตอนนั้น แต่เปลี่ยนได้อย่างถูกต้องเพราะขึ้นเขานะครับ
อืม ครับ
อันนี้เป็นเรื่องซึ่งเขาเรียนกันนะครับ
ซึ่งอาจจะดีกว่าดีกว่าเราด้วยซ้ำตรงนี้
ถ้าเป็นเรื่องซ้ำซากเช่นนี้ จะขับรถได้นิ่มนวลกว่าใช้คนขับครับ
อาจารย์มาร์คคิดว่าถ้าเทียบกันตรงนี้เป็นไงครับ
สาขาหนึ่งในคณิตศาสตร์ เรียกง่ายๆแล้วกันนะครับ คือสาขาที่ศึกษาปัญหาที่แก้ไม่ได้ นั่นคือชื่อทั่วไปนะครับ แต่มันเป็นศัพท์เทคนิคนะครับ การแก้ไม่ได้เนี่ย
อืม
ปัญหาพวกนี้นี่ความหมายของแก้ไม่ได้คือไม่สามารถมีขั้นตอนที่ให้คำตอบ ที่รับประกันว่าได้คำตอบ ทีนี้มันมีทฤษฎีบททฤษฎีบทสำคัญสำคัญเยอะ ที่พิสูจน์ออกมาแล้วและบอกว่ามีปัญหาเยอะ ในคณิตศาสตร์
อืม
ที่แก้ไม่ได้ในความหมายนี้ แปลว่าต้องใช้ความสร้างสรรค์ อันนี้แปลว่าไม่มีวันที่เขียนโปรแกรมที่สามารถจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คือข้อจำกัด คือไม่ว่าอันนี้มัน ตอบคำถามแรกที่ผมบอก ไม่ว่าพัฒนายังไง
อืม
ก็ไม่มีทาง แต่อาจจะใช้วิธีอื่นมาแก้โดยใช้ เรียนแบบมนุษย์ ก็กำลังพยายามทำอยู่
อืม
แต่มันจะไม่เหมือนกัน เพราะมันจะขาดความสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหานะ
อาจารย์หมอจรัสจะมีอะไรตรงนี้ครับ
เออ คงต้องถามว่ามีอารมณ์ได้หรือเปล่า เป็นเป็นอีกอีกด้านหนึ่ง แล้วก็มนุษย์เนี่ย มีส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งจะจะแปลกไปคืออย่างที่อาจารย์มากว่าไม่มีกฎ ส่วนส่วนที่ที่คอมพิวเตอร์หรือหรือโลกนั้นทำได้เนี่ยคือเป็นไปตามกฎเกณฑ์ แต่ว่าส่วนนี้ไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ ซึ่งอันหนึ่งก็อย่างว่าความดีความชั่วการการตีค่าของสิ่งต่างๆ ซึ่งถ้าถ้า ไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้อารมณ์เข้ามาจับ
อืม
นี่อารมณ์เข้ามาเนี่ยมันอยู่ที่สร้างคอมพิวเตอร์ให้เกิดอารมณ์ได้สักแค่ไหน
อันนี้
และอารมณ์เนี่ยมัน ต่างไปจาก
ไม่ทราบว่าเรากำลังจะให้คอมพิวเตอร์นี่มีอัตตาหรือเปล่าครับมีตัวตนก่อน <laughs> แล้วท่านอาจารย์ถามว่าเอ๊ะคอมพิวเตอร์มีสำนึกดีชั่วนะครับถ้าถ้าคิดถึงในสภาพนั้นนี่ก็ก็เป็นประเด็นที่ในวงการคอมพิวเตอร์ก็พูดถึงนะครับ
พูดถึงเหมือนกันนะครับ
พูดถึงเพราะว่าเรากำลังพยายามสร้างหุ่นยนต์
อืมอืม
หุ่นยนต์นี่นะครับ มีหลายแบบ มีชนิดที่มีแขนเดียวแต่ใหญ่มากยกรถยนต์ได้ทั้งคันแล้วก็ใช้ประกอบนะครับอันนั้นเป็นหุ่นยนต์ซึ่งมีแต่พฤติกรรมครับ แล้วก็ต้องทำตามออเดอร์ของของใบสั่งสินค้านะครับแล้วคงจะไม่มีความสำนึกอะไร แต่เรากำลังต้องพัฒนาไปอีกก้าวหนึ่งนะครับเพื่อจะสร้างหุ่นยนต์ที่ช่วยงานนะครับถูบ้าน ยกของ
อืม
ทำอะไรก็แล้วแต่รับโทรศัพท์แล้วก็เดินไปเดินมาได้ด้วย
แล้วมีไหมครับว่าหุ่นยนต์นั้นบริการแต่มนุษย์ที่ดีที่ถูกใจแต่มนุษย์อีกประเภทหนึ่งเนี่ยไม่บริการกลับจะทำร้ายเนี่ย พอที่จะใส่ได้ไหม
หุ่นยนต์ทั้งหลายนี่นะครับก็ ถูกสั่งการให้ทำงานโดยอัตโนมัติ คือรับมีโสตสัมผัสที่จะรับเข้าไป แล้วก็มีการเขียนโปรแกรมให้ตอบสนองแล้วก็ปฏิบัติออกมาเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยทำงานอัตโนมัติ
อืม
เพราะบางครั้งนะครับอย่างยกตัวอย่างยานอวกาศที่ไปดาวอังคารนี่นะครับ ถ้าเรารีโมทคอนโทรลไปที่ดาวอังคารเนี่ยสัญญาณขาไปมันตั้งหลายนาทีขากลับหลายนาทีเนี่ยคงไปสำรวจอะไรไม่ได้
อืม
ยานอวกาศดาวอังคารถึงต้องมีหุ่นยนต์ ที่รูปร่างเหมือนกับรถยนต์กับเหมือนยานอวกาศนะครับไม่มีสองขาสองมือ
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องทำงานด้วยตนเองตามที่สั่งไว้ล่วงหน้า เจอก้อนหินขวางหน้านะครับ ก็ต้องเลี้ยวขวาได้นะครับมีกล้องมีตาอะไรของตนเอง
อืม
ผมขอคิดด้วยคนเรื่องเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างสมองคนกับสมองกลเนี่ยคือในสมองกลเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของไฟไฟฟ้าใช่ไหมฮะอย่างเดียวติดต่อทางเดียวแต่สมองคนนี่มันมีหลายขบวนการพอเข้าไปเนี่ย
ครับ ครับเชิญครับ อืม
เซลล์อย่างหนึ่งจะต่อกับเซลล์อีกอย่างหนึ่งแล้วมันจะไปอันนั้นจะไม่ไปที่อื่น
อืม
แล้วก็ปล่อยสารเคมีอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วมันก็เป็นทางเดินของมันก็เฉพาะ
อืม
ซึ่งมันเหมือนกับ วางโปรแกรมไว้แล้วนะซึ่ง บางอันในปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังเข้าใจไม่ถึงถึงจุดนั้นนะเช่นอย่างกับข้อมูลเนี่ยนะสมองเราเนี่ยนะเราจะรับข้อมูลต่างๆเนี่ยเรารับแบบพุทธเจ้าก็รู้มาตั้งนานมีอายตนะภายนอกหกอายตนะภายในหก
ครับ
ส่วนใหญ่เราก็รับที่มากที่สุดคือการเห็น
ครับ
นะก็ไปกระตุ้นสมองการได้ยินนะเสร็จแล้วการสัมผัส
อืม อืม อืม
รับรสนะแล้วก็ กลิ่นนะพวกนี้เป็นต้นนะแล้วก็เข้าไปแล้วถึงจะเกิดอารมณ์แล้วก็ค่อยมามาว่าเอ๊ะเราชอบไหมสมมติว่าถ้าเอาคอมพิวเตอร์มาตั้งตรงนี้เอ๊ะอากาศไม่ชอบฉันจะไม่คิดละฉันไม่ทำคอมพิวเตอร์
ครับ อืม
response หรือตอบสนองแบบนั้นไม่ได้
อืม
แต่ของคนเรานี่ถ้าบางที คำถามคำถามเดียวกันคนคนหนึ่งถาม ฉันจะตอบอย่างนี้แต่ถ้าอีกคนถามไม่ชอบหน้าไม่พอใจ จะตอบอีกอย่างอันนี้มันมี
แม้กระทั่งคำถามเดียวกัน
ครับมันจะมีอารมณ์มีมีอะไรต่ออะไรเข้ามาทั้งทั้งที่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์น่าจะเอาไป ชุดเดียวกันตลอดไม่ว่าถ้าใส่ถ้าใส่ข้อมูลนั้น การตอบสนองน่าจะเป็นแบบแบบเดียวอันนี้ก็
คุณหมอนิพนธ์เมื่อกี้บอกว่าสมองคนหรือสมองมนุษย์เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ทำงานด้วยระบบไฟฟ้า
ครับ
คอมพิวเตอร์เมื่อกี้ที่พูดก็ไฟฟ้าเหมือนกัน
ก็มีส่ง ฮะ
ไฟฟ้าเหมือนกันครับ
แล้วอะไรคือความต่างครับตรงนี้
คือมีส่งส่งในแง่ส่งการวิ่งวิ่งระหว่างตัวก้านก้านของมันไปจนถึงตัวเซลล์แต่ระหว่างตัวเซลล์ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นสารเคมี คือมัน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  และสารเคมีแต่ละกลุ่มเซลล์จากหนึ่งเซลล์หนึ่งไปอีกเซลล์หนึ่งแล้วไปอีกอันหนึ่งเนี่ยมันเป็นคนละตัวฮะ และสารเคมีก็มีหลายชนิดแล้วก็ยังโอ้โหมหาศาลแล้วก็มันต้องไปที่นี้ตลอดไปที่อื่นไม่ได้ต่อกับคนอื่นไม่ได้มันต้องมีทางมันเหมือนกับมีทางเดินระยงระยางเต็มไปหมดเลยฮะซึ่งเรายังเข้าใจไม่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 ดีพอในปัจจุบัน
อืม อ๋อ ตกลง หมายความว่า มนุษย์เองยังเข้าใจสมองของมนุษย์เนี่ยไม่ดีพอในปัจจุบันเข้าใจว่าจากก้านสมอง
ฮะ ยังไม่ดีพอ ฮะ
เป็นไฟฟ้า
ฮะวิ่งทางทางเดินในการติดต่อคำสั่ง ก็ก็ก็มีส่งไฟฟ้าวิ่งอยู่ในตัวตัวเซลล์จากเซลล์มาถึงเอ่อ
ครับ
เขาเรียกก้านมันนะฮะก้านของเซลล์
อันนี้อันนี้คือก้านสมองหรือเปล่าครับ
เอ่อ ครับตัวตัวก้านสมองเองจะอยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับแต่นี้มันก็จะส่งไปตาม ประสาทต่างๆ เช่นประสาทบางตำแหน่งมาที่ตาก็ทำให้ตาเรากรอกซ้ายกรอกขวา
อืม อืม
หรือไปที่หน้าทำให้เรายิ้มให้เราหลับตายิงฟันหรืออะไรแล้วแต่สิ่งที่เราจะทำ
ครับ
แล้วก็ไปที่แขนขาทำให้เรายกแขนขาหรือทำพฤติกรรมอะไรต่ออะไรที่เราต้องการ
ตอนที่มันออกมาจากตรงนี้เนี่ยเป็นไฟฟ้าแต่ว่าหลังจากเซลล์ไปหาเซลล์เนี่ยอาจจะเป็นสารเคมี
ครับ ครับ ฮะมันเป็นสารเคมีติดต่อกัน
เป็นสารเคมีติดต่อกันแล้วจะเวียนทางไหนมันมีของมันระบบของมันอยู่
ครับครับ มันมีทาง ครับเป็นทางเดินที่แน่นอน
ที่ที่ที่หมอนิพนธ์อธิบายเนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องก้านสมอง
ฮะ ฮะ ฮะทั้งทั้งหมดทั้งเซลล์
ก้านสมองนั่นคนละเรื่อง อันนี้หมายถึงตัวใยที่อยู่ข้างใน
ฮะ
เพราะฉะนั้นแม้แต่ในก้านสมองเองเนี่ยก็มีสารเคมีทุกส่วนของของระบบประสาทเนี่ยมีสารเคมีปนกับไฟฟ้า
อ๋อ ครับ อืม
งั้นบางบางบางส่วนจะเดินด้วยไฟฟ้าไปถึงจุดหนึ่งมันเปลี่ยนด้วยสารเคมี
ครับ
เพราะฉะนั้นความหลากหลายมันถึงได้มีมากกว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีอยู่